มีน้องๆสอบถามเรื่องการสอบของท้องถิ่นมากันเยอะมากนะคะ ส่วนการสอบของท้องถิ่นที่กรมประกาศสอบไปแล้วนี้นะคะกรมได้ประกาศรับสมัครไปเรียบร้อย แล้วก็มีหลักสูตรในการสอบออกมาเรียบร้อยนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น3ภาคด้วยกันนะคะ ภาคก ภาคข ภาคคนะคะ ที่เราจะผ่านด่านไปให้ได้ตอนนี้ก็คือภาคกและภาคข ภาคขนี้จะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมาจากประสบการณ์ในการทำงานของเรา แล้วก็ จากประสบการณ์ที่เราร่ำเรียนมานะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของเราเพราะเป็นเฉพาะตำแหน่งนะคะ ที่เปิดสอบเปิดติวกันทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นภาคกนะคะ ส่วนภาคกเนี่ยกรมได้ประกาศเป็นอยู่ 4 วิชาด้วยกันที่เราจะต้องสอบ วิชาแรกเนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์สรุปผลนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคณิตศาสตร์ ความรู้ความสามารถรอบตัวนะคะ จะมีอยู่ 30 คะแนน ส่วนที่ 2 จะเป็นความรู้ในการปฏิบัติราชการ จะเป็นพวกกฎหมายพรบต่างๆ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ 11 วิชา 11 พรบนะคะ 11 พรบเนี่ย น้องๆทุกคนทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นสอบครูสายปฏิบัติสายวิชาการ ก็จะต้องได้สอบ 11 ตัวนี้หมดนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 3 วิชาที่ 3 ก็คือภาษาไทย 20 คะแนน ภาษาอังกฤษ 20 คะแนนนะคะ วันนี้ที่พี่ต่ายจะมาติวมาชี้แนะให้น้องๆ ก็คืออยู่ในส่วนที่ 2 กฎหมายและพรบ 11 ตัวนะคะ ซึ่งเราสามารถจะเก็บคะแนนตรงนี้ได้หากว่าน้องๆอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวนี้ จาก ที่ศึกษามาในการสอบข้องครั้งนี้จะเป็นของมหาวิทยาลัยบูรพาเนาะเป็นผู้ออกข้อสอบม.บูรพานี้ส่วนใหญ่จะออกข้อสอบตรงๆนะคะ ถ้าเราอ่านได้ศึกษามาก็จะอยู่ ในตัวพรบที่เราศึกษามา พี่ต่ายก็เลยจะมาแนะนำให้แต่ละตัวแต่ละข้อสอบแต่ละวิชา แนวการอ่านหนังสือนะคะ การจับประเด็นนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 กันก่อนนะคะ เพราะเป็นกฎหมายที่สำคัญตัวหลักที่ทุกตำแหน่งจะต้องสอบค่ะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยนะคะ กฎหมายใดจะแย้งหรือขัดกับรัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้นะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่ 20 ของประเทศไทย ฉบับแรกๆที่ออกมานะคะ น้องๆพอจะทราบไหมว่าออกมาปีไหน รัฐธรรมนูญฉบับแรกเกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. 2475 นะคะ ในวันที่ 10 ธันวา วันจำง่ายๆก็ 10 ธันวาก็คือวันรัฐธรรมนูญนะคะ ส่วนฉบับนี้ก็ฉบับที่ 20 นะคะ ผู้ที่ทูลเกล้ารับสนองพระราชโองการก็คือนายกรัฐมนตรีจำง่ายๆ ผู้ที่บริหารมีตำแหน่งสูงสุดของประเทศก็คือนายก และกฎหมายรัฐธรรมนูญก็เป็นกฎหมายสูงสุด ผู้รับสนองราชโองการก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะ ส่วนในการประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีผลบังคับใช้ในวันเดียวกันเลยนะคะ คือวันที่ 6 เมษายน 2560 วันที่ 6 เมษายนเนี่ยหลักในการจำของพี่ต่ายก็คือเป็นวันจักรีนะคะ น้องๆก็ใช้หลักในการจำแบบนี้ก็ได้นะคะ รัฐธรรมนูญมีทั้งหมดอยู่ 16 หมวด 1 บทเฉพาะกาล 279 มาตรา เวลาข้อสอบออกสอบให้น้องๆบวก 1 บทเฉพาะกาลด้วยนะคะ เพราะว่า 279 มาตราเนี่ยมันจะอยู่ในบทเฉพาะกาลด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า 16 หมวดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรมั่ง อย่างที่พี่ต่ายเคยบอกไป เราจะอ่านกฎหมายแต่ละฉบับให้เข้าใจเนี่ย เราต้องรู้โครงสร้างซะก่อนว่าโครงสร้างของแต่ละฉบับแต่ละตัวเนี่ย โครงสร้างเป็นแบบไหนยังไง มีกี่หมวด มีกี่มาตรานะคะ เรามาดูหมวดแรกกันเลยนะคะ หมวดแรกเป็นบททั่วไปนะคะ มาตราที่พี่ต่ายอยากเน้นย้ำและให้ทุกคนไปอ่านก็คือ มาตราที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อย่างบอกไปรัฐธรรมนูญมี 279 มาตรา มันค่อนข้างเยอะ ถ้าน้องๆไปอ่านไปเน้นทุกมาตรา เชื่อว่าจะจำไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็ลองไปอ่านมาตราที่พี่ต่ายบอกไป แต่ละหมวดแต่ละหมวดเนี่ย ให้เน้นย้ำเฉพาะมาตราที่บอกไปนะคะ ส่วนมาตราอื่นๆก็อ่านผ่านๆพอนะคะ หมวดที่ 2 ก็คือพระมหากษัตริย์นะคะ บทของหมวดที่2เนี่ยที่จะให้เน้นย้ำก็คือมาตราที่ 10 11 12 จะพูดถึงเรื่องพระมหากษัตริย์และองคมนตรีต่างๆนะคะ ต่อไปหมวดที่ 3 หมวดที่ 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หมวดนี้สำคัญมากนะคะ ออกสอบทุกสนามทุกรอบนะคะ เรื่องสิทธิแล้วก็หน้าที่ของปวงชนชาวไทย มาตราที่สำคัญคือมาตราที่ 27 นะคะ ให้น้องๆไปอ่านแล้วกันนะคะ ต่อไปหมวดที่ 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทย นี่จะคล้ายๆกับหมวดที่ 3 แต่หมวดที่ 4 คือหน้าที่ หมวดที่ 3 คือสิทธินะคะ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยอยู่มาตราที่ 50 มีอยู่ 10 ข้อด้วยกันนะคะ ส่วนรายละเอียดเราจะไปดูที่คลิปต่อไปนะคะ ในหมวด 5 หน้าที่ของรัฐ หน้าที่ของรัฐ มาตราที่จะต้องควรไปอ่านคือมาตราที่ 54 นะคะ ต่อไปแนวนโยบายแห่งรัฐก็คือหมวดที่ 6 นะคะ แนวนโยบายแห่งรัฐหมายถึง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดเข้ามาบริหารประเทศไทย จะต้องมีแนวนโยบายตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะคะ ในมาตราที่ 64 65 ได้กำหนดไว้นะคะ ต่อไปรัฐสภาตัวนี้ก็สำคัญนะคะดอกจันไว้เลยนะคะออกเกือบทุกสนาม ทุกรอบเหมือนกัน ในหมวดรัฐสภาเนี่ยจะมีหลายมาตรามากนะคะแล้วก็เวลาอ่านจะค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะคะมาตราที่พี่ต่ายอยากจะเน้นย้ำให้ไปอ่านกันก็คือมาตราที่ 79 80 83 96 นะคะ หมวดต่อไปคือหมวดที่ 8 คณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีมีทั้งหมดอยู่ 36 คนนะคะ มาตราที่ควรไปอ่านก็คือ159 และ 160 นะคะก็พูดถึงที่มาของคณะรัฐมนตรีนะคะ ต่อไปหมวดที่ 9 การขัดกันแห่งผลประโยชน์นี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกไม่ต้องเน้นย้ำก็ได้นะคะก็แค่ดูผ่านๆหมวดที่ 10 ศาลนะคะศาลในรัฐธรรมนูญในหมวดนี้จะมีอยู่ 3 ศาลด้วยกันนะคะที่มาตราที่189 และ 190 นะคะ หมวดที่ 11 ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเดิมทีจะเป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งนะคะในรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆนะคะแต่ตอนนี้แยกออกมาจะไม่อยู่ในองค์กรอิสระแล้วนะคะจะเป็นองค์กรหนึ่งในรัฐธรรมนูญนะคะอยู่มาตราที่ 200 ถึง 203 หมวดต่อไปคือหมวดที่ 12 องค์กรอิสระองค์กรอิสระนี้ประกอบไปด้วย 5 องค์กรด้วยกันนะคะให้น้องๆไปอ่านมาตราที่ 216 แล้วก็แต่ละองค์กรมีหน้าที่อะไรนะคะใน 5 องค์กรนี้ หมวดที่ 13 องค์กรอัยการ หมวดนี้จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ปกติไม่ค่อยเห็นออกสอบนะคะ แต่ก็แค่ดูผ่านๆ หมวดที่ 14 หมวดนี้ก็ดอกจันไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับท้องถิ่นโดยตรง คนที่จะไปสอบบรรจุข้าราชการส่วนท้องถิ่น ก็อ่านเน้นย้ำในหมวดที่ 14 นี้เยอะนิดนึงนะคะ แต่ดูแล้วเนื้อหาไม่เยอะนะคะ มันเริ่มจากหมวดมาตราที่ 249 ถึง 254 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 มาตรานะคะ แต่แต่ละมาตราเนี่ยไม่เยอะค่ะ ลองเข้าไปอ่านดูรายละเอียด แล้วก็เน้นย้ำกันนิดนึงนะคะ ต่อไปหมวดที่ 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะ มาตราที่เน้นย้ำคือ 256 นะคะ หมวดที่ 16 นะคะ คือหมวดสุดท้ายของรัฐธรรมนูญ มาตราที่ให้เน้นย้ำก็คือ 258 นะคะ มันจะมีเกี่ยวกับว่าการปฏิรูปประเทศไทยมีอยู่ทั้งหมด 7 ด้านด้วยกัน ด้านที่อยากให้เน้นก็คือด้านการศึกษานะคะ ส่วนสุดท้ายจริงๆ คือบทเฉพาะกาล หลายๆคนนะคะ ปกติอ่านกฎหมายชอบอ่าน ชอบไม่อ่านบทเฉพาะกาลกันก็จะเลยก็จบที่หมวดสุดท้าย แต่บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญเนี่ยสำคัญมากนะคะ ให้น้องๆทุกคนอ่านด้วยนะคะ บทเฉพาะกาลเนี่ยจะมีอยู่หลายมาตราด้วยกัน แต่มาตราที่ควรจะต้องอ่านเน้นย้ำก็คือ 267 269 และ 275 นะคะ ตัวนี้มีอยู่1ข้อในบทเฉพาะกาลออกทุกสนามนะคะที่พี่ต่ายเคยได้ยินมานะคะ เกี่ยวกับจำนวนสวนะคะ ส่วนรายละเอียดแต่ละบทแต่ละหมวดแต่ละมาตราจะมีรายละเอียดในคลิปต่อไปนะคะ ที่พี่ต่ายบอกไปตะกี้มันมีอยู่ 16 หมวด 279 มาตรา ถ้าน้องๆอ่านเรียงตามมาตราไปเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะสับสนอาจจะไม่เข้าใจนะคะสำหรับน้องๆบางคนที่ไม่เคยอ่านกฎหมายมาก่อน พี่ต่ายจึงอยากจะแยกเป็นประเด็นประเด็น ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญออกมาเป็น 6 ประเด็นด้วยกันนะคะ 16 หมวดยุบรวมได้ 6 ประเด็นนะคะ ในประเด็นแรก เรื่องอำนาจอธิปไตยนะคะอำนาจอธิปไตยเนี่ยก็จะมีอยู่หลายหมวด ประกอบด้วยกันนะคะ รายละเอียดแต่ละหมวดเช่น หมวดที่ 1 จะมีมาตราใดบ้าง เดี๋ยวพี่ต่ายก็จะอธิบายไปนะคะ แล้วก็จะมีอยู่หมวดที่ 8 หมวดที่ 10 ประกอบอยู่ในอำนาจอธิปไตยนี้นะคะ ส่วนประเด็นที่ 2 คือประเด็นเรื่องพระมหากษัตริย์นะคะ ก็จะอยู่ในหมวดที่ 2 นะคะ ประเด็นที่ 3 คือปวงชนชาวไทย ปวงชนชาวไทยนี้พี่ต่ายก็จะรวบรวมทั้งในหมวดที่ 3 และหมวดที่ 4 เรื่องสิทธิหน้าที่เสรีภาพต่างๆ ไว้ในประเด็นที่ 3 นี้ ประเด็นต่อไปคือประเด็นที่ 4 นะคะอำนาจของรัฐ อำนาจของรัฐก็เป็นหน้าที่ของรัฐ และแนวนโยบายแห่งรัฐ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ รวมอยู่ในประเด็นที่ 4 นี้ ประเด็นที่ 5 องค์กรอิสระ อย่างที่พี่ต่ายบอกไปมี 5 องค์กรด้วยกัน ซึ่งทุกสนามก็ชอบออกสอบนะคะ องค์กรอิสระนี่ ในประเด็นสุดท้าย เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และการปฏิรูปประเทศไทยนะคะ ประเด็นนี้จะเป็นหมวด สุดท้ายของรัฐธรรมนูญก็คือหมวดที่ 15 และหมวดที่ 16 นะคะ
จากที่กล่าวไปตะกี้นะคะ รัฐธรรมนูญมีทั้งหมด 16 หมวด พี่ต่ายก็มาจัดกลุ่มจัดประเด็นได้อยู่ 6 ประเด็น ส่วนรายละเอียดแต่ละประเด็นน่ะก็ค่อนข้างมีเยอะพอสมควร หากน้องๆสนใจติดตามเพิ่มเติมนะคะ อยากรู้รายละเอียดข้างใน ก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ โดยเข้าไปทักใน inbox หรือว่า Facebook พี่ต่ายได้นะคะ ยังไงก็เจอกันแล้วติดตามมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ